สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามนะคะที่ช่อง TikTok ณชา ณชานางฟ้าออนไลน์ค่ะ วันนี้ณชานะคะณชาก็ศึกษาศาสตร์ทางด้านหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการที่เราจะใช้นะคะศาสตร์ทางด้านนี้นะคะ NLP นะคะในการที่จะมาเสกชีวิตนะคะเนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะณชามีไม้เสกนะคะ เคยเล่นกันไหมคะตอนเป็นเด็กๆนะคะ ตอนเด็กนี่เราก็เล่นกันนะคะ ต้องการอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะ โตมาเราอาจจะเคร่งเครียดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเรามาย้อนกลับมานะคะเล่นไม้เสกนี้ไปด้วยกันนะคะ เราจะเสกชีวิตและก็เนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกัน วันนี้นะจะมี 2 เครื่องมืออันทรงพลังมาแบ่งปันนะคะ เครื่องมือที่1นะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะเสกชีวิตหรือเนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะณชาเปิดคอร์สด้วยนะคะที่เพจกฏแห่งความเชื่อbynacha สนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเรียนนะคะในเพจนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่2นะคะคือการที่เรานะคะอยู่กับตัวเองนะคะวันละประมาณ 30 นาทีขึ้นไปนะคะ โดยการที่เราจะมีคลิปเสียงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะนั่งอยู่นิ่งๆนะคะ จะหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้จะจดจ่อก็ได้นะคะ ให้อยู่กับเสียงคลื่นเสียงนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ที่ดีที่เราต้องการ ไปได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันแรกนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมีชาร์ตกลับด้าน มีชาร์ตนะคะเนรมิตชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะคะ ชาร์ตนี้นะคะเราสามารถเขียนได้เลยค่ะว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนนะคะ ส่วนตัวณชาจะอ่านให้ฟังนะคะ วิธีการก็คือนำเอานะคะไม้เสกของเรานะคะทาบไว้นะคะที่หัวใจด้านซ้ายนะคะ แล้วก็อ่านชาร์ตไปด้วยกันว่าทุกๆเช้านะคะ เราจะเสกชีวิตใหม่อันมหัศจรรย์นะคะ ก็คือเริ่มต้นด้วยฉันมีความสุขและฉันมีความ ปิติยินดีจริงๆที่เป้าหมายของฉันชัดเจนและมีพลังแรงกล้า ฉันเอาชนะอุปสรรคและความกลัวจนหมดสิ้นไป ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาทุกวัน ทุกครั้งที่ดูยอดเงินในบัญชีทีไรก็มียอดโอนเข้ามาเพิ่มพูนค่ะ แล้วก็ฉันรวยขึ้นด้วยการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน ยิ่งฉันมีมากเท่าไหร่ หมายความว่าฉันได้ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนมากขึ้นเท่านั้น ฉันกุมชะตาชีวิตของฉันเพียงคนเดียว ฉันมีอิสระภาพในการใช้ชีวิตทำงานและไปในที่ที่ฉันอยากจะไปอยากจะทำ ฉันรู้แล้วว่าศักยภาพของฉันมีมากมายไม่มีขีดจำกัด และฉันจะเติบโตแบบพุ่งทะยานนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ พูดกับตัวเองในทุกๆเช้าและตื่นนอนนะคะ เพราะว่าการลืมตาตื่นมาตอนเช้าจะเลือกได้เลยว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนค่ะ กับคอร์สเนรมิตชีวิตใหม่กับณชานางฟ้าออนไลน์ค่ะ ปิ้ง